สวัสดีค่ะเมาส์มอยมาเมาส์มอยนะคะ วันนี้ค่ะคุณนายประดิษฐ์นะคะจะมารีวิวค่ะ กินโชว์ค่ะทำร้ายจิตใจค่ะ นี่ค่ะ เห็นเขารีวิวกันมากมายมันอร่อยจริงมันไม่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวดิบจะมากินให้ดู ข้าวมันไก่ ก้อน ข้าวมันไก่โอนิกิริโอนิกิริข้าวมันไก่ ราคา100เท่าไหร่วะเนี่ย ราคา183.60 เยน What? ทำไมอ่ะ
うん。
ทำไมเขาทำราคาแบบนี้วะ
あ、 tax 入れたらね。うん。
ทำไมไม่ทำ tax ให้มันพอดีแบบ180อะไรเงี้ยอีเซเว่นนี่ กลิ่นข้าวมันไก่อยู่ มีน้ำจิ้มอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ป้าป๋าลองกินเลย
うん。ข้าวญี่ปุ่นの
ข้าวญี่ปุ่นเหรอคะเนี่ย
うん。
อาจิละอาจิ
あ、じゃあ、うん。大丈夫、大丈夫。
ไดโจบุไดโจไดโจบุเท่ากับ
うん。ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้กินตรงที่มันมีน้ำจิ้มเลย มันมีน้ำจิ้มอยู่ตรงนี้เว้ย เห็นน้ำจิ้มป่ะ มีน้ำจิ้มอยู่นี่ จริงๆเนี่ย คุณขาดอะไรรู้ไหม ผักชี ถ้ามีผักชีจะ perfect นะจริงน้ำจิ้มอะไรวะเนี่ย น้ำจิ้มอะไรวะเนี่ย
え、こっち洗ったの洗ってないね。
ไม่แย่ ได้อยู่ ได้อยู่นะแต่ว่าจะว่าน้องเขาก็ได้อยู่ น้ำจิ้มก็ได้อยู่นะ ขาดผักชีว่ะ ถ้ามีผักชีคือแบบ มันจะดีมากเลย แต่ว่าถ้าเขาใส่ผักชีมาในเนี้ย มันก็จะเละไง เขาควรจะเอาผักชีแปะข้างนอกแยกพลาสติกมานะแล้วก็ห่ออีกทีนึง เหมือนเวลาที่เขาห่อสาหร่ายแล้วเขาทำสาหร่ายกับผักกับตัวข้าวแยกกันอะเขาน่าจะเอาผักชีใส่ลงไปแบบนั้นนะ เพราะว่าถ้ามันหอมผักชีได้นี่มันจะเลิศมากเลยอะไม่แย่ จากใจ ได้อยู่ มันก็คือข้าวมันไก่ แม้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นแต่ว่าก็โอเคนะ ตรงนี้มันจะมีน้ำจิ้ม
ああ、本当だ。
เมื่อกี้ป้าปากินแล้วมันไม่มีน้ำจิ้ม
ちょっと甘いね。
น้ำจิ้มหวานไปค่ะ
うん。
เนาะได้อยู่ไหม
うん、でも、まずくはない。
เนาะ
うん。
ไม่ได้แย่ ได้อยู่ ราคาก็โอเคอยู่ เพราะว่าอย่างแบบโอนิกิริที่ญี่ปุ่นนะ ถ้าอย่างเป็นปลาแซลมอนที่มันแบบเขาจะมีหลายเกรดเว้ย มันเขาจะมีเกรดพรีเมียม
だいたい味付いたやつはそんぐらい。
ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมนะ บางทีมันจะแบบมี250บางอัน300ก้อนละ300ก็มีเว้ยแล้วแต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็ให้ค่าหุงข้าวเขาหน่อยก็แล้วกัน ก็ อันเนี้ยอร่อย ตอนซื้อมาไม่ได้คิดอะไรดูว่ามันน่ารักดี ซื้อมากินแล้วเอออร่อย เลิศอ่ะ
何それ。まあまあ。うるさい。
ไงล่ะ
ラムネだ。
ลามันเน่ไหม อร่อย ชื่นใจ สรุปว่าก็ดีนะคะ ก็ถ้าใครยังอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ แล้วเดินผ่านเซเว่นก็ลองไปหยิบมากินดูก็ได้นะ ว่ามันเป็นยังไงมันเหมือนที่เรารีวิวไหม พี่เราเห็นบอกว่าน้ำจิ้มหวานไปหน่อย แล้วว่าก็โอเคอ่ะไม่ได้แย่ไม่ได้แบบว่าหืออะไรเนี่ย ก็ยังเป็นข้าวมันไก่อยู่ไก่ก็ไก่ น้ำจิ้มก็ออกหวานไปนิดนึง แต่ว่าข้าวก็โอเค เสียดายไม่มีผักชีแค่นั้นนะคะ บ๊ายบาย มอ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 ย